สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้ยจะมารีวิวนะคะ การต่อ Passport ใน สิบ นาทีนะคะ โดยเราต้องทำการจองคิวออนไลน์มาก่อนเพื่อให้รวดเร็วนะคะ นั่นก็คือ search Google เลยค่ะ แล้วก็ใช้คำว่าต่อ Passport นะคะอ่าปี สองห้าหกหก นะคะ เราก็จะเจอหน้าเพจนี้นะคะ แล้วก็ในหน้าเพจเนี้ยเขาก็จะมีลิงก์ในการจองคิวออนไลน์มานะคะ แต่ว่าลิงก์นี้มันจะเป็นลิงก์ที่ใช้งานไม่ได้นะคะ เป็น access deny นะคะ วิธีการก็คือเราก็ copy address นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ไป paste ลงในเบราว์เซอร์ของเราค่ะ จากนั้นก็จะเจอหน้าจองคิวนะคะ แล้วก็ทำการจองคิวออนไลน์ตามวันและเวลาที่เราสะดวกได้เลยนะคะ พอมาถึงที่กงสุลแล้วนะคะ เราก็ขึ้นไปชั้นสองนะคะ จะสามารถรับคิวได้เลยนะคะ ถ้าเกิดจองออนไลน์มาจะมีช่องพิเศษนะคะ ก็ได้คิวเร็วมากเลยนะคะ ข้อดีของการจองคิวออนไลน์นะคะ ปุ้ยจองมาตอนเที่ยงสิบห้าแต่ว่าปุ้ยมาถึงตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงกว่านะคะ ปุ้ยก็สามารถที่จะรับคิวได้เลยทันทีนะคะ ไม่ต้องรอจนถึงเที่ยงสิบห้าค่ะ หลังจากนั้นรอแค่แป๊บเดียวก็ถูกเรียกเข้าไปใส่ข้อมูลแล้วก็ถ่ายรูปเลยค่ะ เขาก็จะเก็บข้อมูลพื้นฐานทั่วไปนะคะ ก็มีสแกนลายนิ้วมือนะคะ แล้วก็สแกนม่านตา แล้วก็ถ้าเกิดเรามีเปลี่ยนชื่อสกุลนะคะ ที่ต่างจาก Passport เล่มเก่านะคะ ก็ให้นำหลักฐานไปด้วย แต่ถ้าไม่มีหลักฐานเขาก็จะให้เราเขียนนะคะกำกับไว้ว่าเรายืนยันที่จะใช้ชื่อตามบัตรประชาชนนะคะ หลักฐานที่ใช้ก็จะมีแค่พาสปอร์ตเล่มเก่าแล้วก็บัตรประชาชนค่ะ ส่วนการแต่งหน้าเวลาไปถ่ายพาสปอร์ตนะคะปุ้ยก็แนะนำว่าให้แต่งหน้าที่ใกล้เคียงกับหน้าจริงๆของเราที่สุดนะคะ เพื่อที่เวลาที่ตม.เขาตรวจคนเข้าเมือง เราจะได้ไม่โดนเพ่งเล็งว่ามันเป็นคนละคนกับในพาสปอร์ตหรือเปล่านะคะ แล้วก็ไม่ใส่คอนแทคเลนส์ที่เป็นสีสีเพราะว่าเขาจะมีสแกนรูม่านตานะคะ รวมถึงผมนะคะ ก็พยายามไม่ให้ส่วนใดส่วนหนึ่งของผมมาปิดที่ใบหน้านะคะ นั่นแหละค่ะ แค่นี้เองแล้วเขาก็ให้ยิ้มได้นะคะ แต่ว่ายิ้มไม่เห็นฟัน ปุ้ยก็ไม่ได้ยิ้มขนาดนี้หรอกค่ะ ยิ้มแบบพอประมาณ จากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ไปชำระค่าธรรมเนียมได้เลยนะคะอ่ะมันจะมี Passport แบบ ห้า ปีกับ สิบ ปีนะคะ ปุ้ยเลือกทำแบบ สิบ ปีเลย เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมาบ่อยๆนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีชำระค่าส่งพัสดุไปรษณีย์นะคะ เขาจะส่งเล่มมาที่บ้านเลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้นะคะพูดถึงเรื่องการจอดรถ ถ้าเกิดใครขับรถมานะคะ จริงๆแนะนำว่าให้นั่งแกร็บมาดีกว่า เพราะว่าที่จอดรถหายากมากๆเลยค่ะ ปุ้ยวนแบบหลายรอบมากเลยจนสุดท้ายถามรปภนะคะว่าไปจอดตรงไหนดีนะคะ เขาบอกว่า อ่าไปจอดรอบนอกได้เลย แล้วก็ตรงไหนว่างก็รีบจอดเลยทันทีนะคะ ปุ้ยก็ไปจอดอยู่ตรงศาลปกครองนะคะ แล้วก็เดินมาประมาณสามนาทีค่ะ ไม่ได้ไกลมากนะคะ บรรยากาศการจอดรถก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จริงเราเดินทะลุศาลปกครองได้เลยนะคะ บรรยากาศร่มรื่นมีต้นไม้เต็มไปหมดเลยค่ะ เป็นการเดินเล่นไปพลางๆด้วยนะคะ ทีนี้ตอนออกมันจะลำบากนิดนึงมีรถมาจอดขวางนะคะ แต่ไม่เป็นไร ปุ้ยก็เดินวนไปวนมาอยู่แถวนั้นสักพักหนึ่งเจ้าของรถก็มาถอยให้ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็รอรับเล่มอยู่ที่บ้านได้เลยค่ะ